Freedom is a dusty road heading to a highway.
สวัสดีครับท่านผู้ชม หนึ่ง พันสองร้อยสิบเก้า โค้งกับการเดินทางจากอำเภอแม่สอดสู่อำเภออุ้มผางนะครับ เอ่อเป็นอะไรที่สนุกสนานนะครับแล้วก็สามารถชมวิวทิวทัศน์ระหว่างทางซึ่งจากแม่สอดถึงอำเภออุ้มผางเนี่ยก็จะเป็นสถานที่เป็นเส้นทางที่ผ่านภูเขาตลอดระยะเวลา นะครับ สำหรับผู้พิชิต หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งนะครับ วันนี้พี่ชลีจะพาเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศของรีสอร์ทที่ท่ามกลางไอหมอก นะครับที่นี่ก็คือแม่กลองรีสอร์ทนะครับชื่ออาจจะไปซ้ำกับทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแต่ที่นี่ อำเภออุ้มผาง มีตำบลแม่กลอง นะครับก็คือที่นี่ก็คือแม่กลองรีสอร์ทของตำบลอุ้มผางจังหวัดตากเดี๋ยวสักครู่ พี่ชลีจะพาเข้าไปชมบรรยากาศของที่แม่กลองรีสอร์ทว่าเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมกันเลยครับ แม่กลองรีสอร์ท สถานที่พักผ่อนตากอากาศเชิงนิเวศ ท่ามกลางธรรมชาติ ไอหมอกยามเช้า กับพื้นที่กว้างขวาง สามารถกางเต็นท์เข้าพักแรมได้นับร้อยท่าน ห้องพักกว้างขวางสะดวกสบาย ภายในห้อง มีทั้งขนาดเตียงเดี่ยวและเตียงคู่
I won't leave a friend. I promised that before we started. So love me, love my dog, if you can understand. Then we'll head up land. Love me, love my dog. We've lived the road too long to break up. Love me, live my life, and travel through this land. 'Cause I can't leave a friend. I promised that before we started. Just love me, Love my dog if you can't understand. Then I guess we'll
ครับ และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของแม่กลองรีสอร์ทนะครับ เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมคงจะได้ชมภาพและก็บรรยากาศต่างๆ ภายในแม่กลองรีสอร์ทไปแล้วนะครับ สำหรับด้านหลังของพี่ชลี อันนี้แหละครับก็คือต้นแม่น้ำแม่กลองของจังหวัดสมุทรสงครามฮะทางภาคกลาง ใครๆก็จะนึกกันว่าแม่น้ำแม่กลองเนี่ยจะเกิดจากทางอำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรี แต่จริงๆแล้วแม่น้ำแม่กลองเนี่ยจะมีต้นกำเนิดอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะฮะ ด้านหลังของพี่ชลีก็คือแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งกิจกรรมของแม่กลองรีสอร์ทเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีการล่องแพ นะครับ สนุกมากๆนะครับ ตกปลานะครับ เป็นกิจกรรมที่เราสามารถจะ relax หรือว่าเราจะทำกิจกรรมกลุ่มอะไรต่างๆ นานาได้เยอะแยะไปหมดนะครับ สำหรับแม่กลองรีสอร์ทนะครับ ตั้งอยู่ในเขตของตำบลแม่กลองอำเภออุ้มผาง จังหวัดตากนะครับ การเดินทางสะดวกง่ายดายนะครับ วิ่งจากจัง แม่สอดเลยนะครับ ตัวอำเภอแม่สอดวิ่งตรงมาผ่านภูเขาผ่าน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง ผ่านหมู่บ้านชาวเขา ผ่านวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของธรรมชาตินะครับ ก่อนถึงอำเภออุ้มผางเพียง สี่ กิโลนะครับ ท่านผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับ ผ่าน สัมผัสกับ วิวทิวทัศน์ต่างๆที่สวยงามนะครับ ยังไงพี่ชาลีแนะนำนะครับสำหรับสถานที่จัดกิจกรรมท่ามกลางธรรมชาติดีๆอย่างนี้นะครับ แม่กลองรีสอร์ท อุ้มผาง จังหวัดตากครับ
Love me, live my life, and travel through this land. I can't leave a friend. I promise that.